สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาบอกสามข้อควรระวังนะครับในการปลูกต้นไม้แนวรั้วนะครับ หากใครนะครับ ที่กำลังจะปลูกต้นไม้แนวรั้วที่บ้านนะครับ สามข้อควรระวังนี้นะครับ ลองไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อควรระวังข้อที่หนึ่งนะครับผม ในการปลูกต้นไม้แนวรั้วนะครับ ให้ควรระวังอย่านำต้นไม้ที่ทิ้งใบนะครับ ทิ้งใบหรือบางทีอาจผลัดใบเลยก็ได้ครับมาปลูก ในแนวรั้วนะครับผม เพราะว่าหากบ้านท่านนะครับเป็นบ้านที่ชิดติดกับบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ นะครับติดกับบ้านของคนอื่นนะครับ แล้วเรานะครับนำต้นไม้ที่ทิ้งใบนะครับตัวอย่างเช่นไผ่เลี้ยงนะครับ หากท่านนำต้นไผ่เลี้ยงนะครับมาปลูกข้างบ้านติดกับเพื่อนบ้านนะครับและต้นไผ่นะครับ ทิ้งใบนะครับและใบหล่นเยอะมากนะครับ ปลิวไปตกบ้านข้างบ้านเพื่อนบ้านนะครับ จะทำให้ท่านนะครับอาจจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านได้นะครับผม ดังนั้นนะครับ ข้อควรระวังนี้นะครับ ให้ ระวังดีๆนะครับผมเดี๋ยวแทนที่จะมีเพื่อนบ้านที่ดีมีมิตรที่ดีนะครับอาจจะกลายเป็นศัตรูกันนะครับและอยู่ไม่มีความสุขนะครับผม ผ่านไปแล้วนะครับข้อควรระวังข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อควรระวังข้อที่สอง ในการปลูกไม้แนวรั้วนะครับ เวลาที่เราปลูกตอนมันต้นยังไม่โตมากนะครับ และปล่อยให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราอย่าเร่งอย่าพยายามปล่อยให้มันสูงขึ้นพื้นที่ด้านบนเร็วเกินไปนะครับผมค่อยๆตัดแต่งตั้งแต่ด้านบนและด้านข้างค่อยๆเลี้ยงให้เขาค่อยๆโตขึ้นไปนะครับ ถ้าเราปล่อยให้สูงเร็วเกินโดยที่กิ่งของมันยังเล็กอยู่นะครับผม และปล่อยให้สูงไปในระดับที่มันไม่สมดุลกันฤดูฝนนะครับท่านลองสังเกตนะครับเวลาฝนตกต้นไม้อิ่มน้ำนะครับ ยอดไม้จะทำความเคารพเราทันทีเลยนะครับสวัสดีครับนะครับจะโค้งลงมางอลงมาเลยนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับเพราะว่ากิ่งของมันยังเล็กนะครับและมันดูดน้ำซับน้ำไว้เยอะนะครับทำให้มันพยุงตัวเองไม่ได้นะครับ และบางทีนะครับก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำความเคารพไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือบางทีมันก็จะโง้มลงมาหาตัวข้างบ้านเราทำให้เวลาเราเดินผ่านไปผ่านมาก็ลำบากนะครับเพราะว่ากิ่งไม้ของเรานะครับมันโง้มทำความเคารพลงมาหาเรานะครับผม ดังนั้นใจเย็นๆค่อยๆเลี้ยงค่อยๆตัดแต่งไปนะครับผม นะครับสองข้อควรระวังผ่านไปแล้วนะครับผมข้อควรระวังข้อที่สามนะครับสำหรับท่านนะครับที่ต้องการนะครับเลี้ยงไม้แนวรั้วเพื่อจะให้สูงสูงบังมิดเลยนะครับบังไม่ให้เห็นด้านข้างนะครับแต่ว่าพื้นที่ของท่านนะครับจะต้องเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับนะครับอย่างเช่นพวกบ้านสวนอะไรพวกนี้นะครับผมนะครับไม่ใช่บ้านจัดสรรพื้นที่แคบๆนะครับเพราะอาจจะมีปัญหานะครับเวลาขึ้นไปตัดแต่งกิ่งนะครับผมเพราะว่าหากท่านนะครับเลี้ยงต้นไม้ให้สูงเกินไปนะครับผมจะมีปัญหาเวลาไปตัดแต่งกิ่งบางทีนะครับขึ้นไปตัดกิ่งอาจจะไปหล่นบ้านเขานะครับจะไปเก็บอีกฝั่งก็ไม่ได้เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาล็อกประตูบ้านอยู่เดี๋ยวอาจจะกลายเป็นขโมยนะครับผมข้อควรระวังข้อนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากเลี้ยงให้สูงนะครับผมต้องนะครับเลี้ยงให้ฐานมันกว้างๆนะครับให้ทรงพุ่มออกมาด้านกว้างด้านข้างเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อที่เวลามันสูงขึ้นไปนะครับมันจะได้พยุงแนวทรงพุ่มของมันได้นะครับเนื่องจากว่าลำต้นมันใหญ่ฐานมันกว้างนะครับมันก็จะสูงขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงให้มันบางและให้สูงนะครับผมโอกาสที่มันจะล้มลงมาก็ค่อนข้างสูงนะครับนอกจากว่าท่านจะทำแนวลวดหนามแนวรั้วเพื่อพยุงไอ้ต้นทรงพุ่มมันไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมวันนี้มาบอกเกี่ยวกับสามข้อควรระวังในการปลูกต้นไม้แนวรั้วนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ